พี่ขอแนะนำร้านลาวาบักสุดคุ้มนะครับผมร้านรับฟาร์มแบบต่างๆ แล้วก็จะมีขาย Robux สุดคุ้มด้วยนะครับแล้วก็จะมีพวกบริการ gift item map ต่างๆของ Roblox ด้วยนะครับแล้วยังมีบริการรับฟาร์มแบบ Roblox ต่างๆอีกเช่นเคยแล้วยังมีจำหน่ายบัตร TrueMoney สุดคุ้มด้วยนะครับลิงก์ก็ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยอย่าลืมมาสนับสนุนกันเยอะร้านลาวาบักนะครับผมน้องชอโอเคครับผมเวลจะ70ละผมขอแนะนำร้าน TNT Shop ครับร้านรับฟาร์มสุดคุ้ม rate ดีมากๆครับผมลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับร้านโคโค่สโตนร้านรับฟาร์มแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบ All Star ที่สามารถกดเพชรได้ถึง rate 8เลยนะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับน้องชอเมื่อไหร่เพชรผมจะถึง 10,000 เพชรครับเนี่ยพี่ขอแนะนำร้านคิตเตอร์ช็อปครับผมร้านกดเพชร All Star สุดคุ้มใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเคสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับอยู่กับผมอีกแล้วเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเต้ย CH นะครับก็โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาใช้ combo เสาหลักหรือว่าจากเรื่องอนิเมะที่ชื่อว่าดาบพิฆาตอสูรนะครับก็ไอสองตัวนี้คือเขาเป็นเสาหลักของปานไฟแล้วก็ปานวายุนะครับผมก็เราจะเอา2ตัวนี้มา combo คู่กันในโหมด Infinity นะว่าจะได้กันกี่ wave ครับก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะใครที่อยากจะรู้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยคนดูครับผมก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่ wave แต่ผมคาดเดานะสำหรับผมว่าน่าจะประมาณสัก 39 wave ไม่ก็38น่าจะไม่เกินนี้นะครับถ้าเกินผมว่าน่าจะเกินไปนะครับผมโอเคก็ก่อนที่จะไปดูคลิปว่ามันจะได้กันกี่ wave นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยคลิปนี้พี่ขอคนละ1ไลค์แล้วก็ขอคนละ1ติดตามนะครับผมมันก็ไปเริ่มต้นดูคลิปได้เลยครับน้องชายว่ามันจะได้กันกี่ wave ครับผมมันก็ไปดูคลิปกันเลยครับน้องชาย โอเคมาตอนนี้ก็เข้ากันมาในแบบเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพี่ขอทำการปั๊มเงินก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าสามารถซื้อ2ตัวนี้แบบโหดๆได้เดี๋ยวจัดมาตอนนั้นเลยดีกว่านะครับโอเคมา โอเคครับผมตอนนี้นะครับพี่ก็ได้ทำการนะครับผมวางบูมาไปตอนนี้ก็3ตัวตันหมดแล้วนะครับตังก็มี 8,000 บาทแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะครับผมจะมาวางตรงนี้เลยนะเสาหลักวายุแล้วก็เสาหลักปานไฟนะครับผมโอเคมาวางเลยตัวแรกครับผมก็ผมขอวางตรงนี้เลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับเอ้ยตรงนี้เนี่ยสวยมาแล้วก็อุ้ยปล่อยไฟออกมาโคตรที่เดี๋ยวผมเอาประสานกับไอ้วายุดีกว่าก็ damage ของไฟนะครับอยู่ที่75แล้วก็ความกว้าง15นะครับผมก็แต่วินาทีนี่คือ 6.5 วินะครับคือตีแบบว่านานมากตีรอบหนึ่งนะครับแต่ว่า damage คือจะแรงกว่าวายุนะครับผมแรงกว่าแบบเท่าหนึ่งเลยนะครับก็เรียกได้ว่าโหดกว่าเลยมั้งเนี่ยระยะแบบใกล้ๆก็โหดกว่านะแต่ว่าไอ้วายุมันไกลกว่านะครับดูดิทุกคนดู นี่ก็เอาอยู่นะผมว่าโอเคมาเดี๋ยวเราจะอัพขั้นต่อไปเลยดีกว่านะครับผมมา ขั้นที่2นะครับปุ๊บอันนี้ก็มาอยู่นะครับมาเอาให้ตายเลยดีกว่า ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห damage อยู่ที่ฮะ damage 900เลยเหรอวะเฮ้ยผมว่ารอบนี้เนี่ยโห คุณดูครับมา เอาละครับตอนนี้ครับเสาหลัก2คนนะครับช่วยกันโจมตีครับ ไหวอยู่มั้งเนี่ยจังหวะนี้เป็นการ slow ด้วยเหรอใช่ป่ะมัน slow ป่ะ หรือว่ามัน slow อยู่แล้ววะผมไม่รู้อะน่าจะ slow อยู่แล้วนะครับเอาเรื่องอยู่นะแต่ว่ามันตีเป็นระบบแบบว่า AOE ไอ้นี่เป็น first นะครับผม first ได้อยู่นะเป็น first ครับผมวงกว้างเป็น first อย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า AOE แบบเป็น first นะครับก็จะตีเรียงลงมาตรงนี้ได้เลยนะก็คือแรงมากๆนะครับคนดูครับโอเคอย่ามันเข้าบ้านเรานะ มาต่อไปเราจะวางตัวที่2เลยแล้วกันนะครับผมมาข้างๆกันเลยนะคนดูครับโอเค นี่อย่างนี้เลยสวยผมจะวางอัพไอ้นี่ให้ตันเลยนะครับผมปานวายุโอเค แล้วก็ปานไฟอัพให้ตันคนดูมาอันนี้คืออัพแค่2ตัวนะครับตอนนี้ก็มีทั้งหมดราวๆ4ตัวโอ้ยดูดิวิหายหมดเลยอ่ะหายโคตรเลยครับคนดูอันนี้ตัวบินก็ให้โบลี่จัดการไปน่าจะไหวอยู่นะครับโบลี่เลือด500ไอ้เวล โจมตี500อันนี้ก็ damage หรือว่าเลือดมัน100เดียวก็น่าไหวอยู่แล้วนะครับโอเคอันนี้ก็ชิลเลยนะครับเพราะว่าวาง4ตัวแรกคือชิลมากๆเลยนะตอนนี้ก็ถ้ามันตายก็ให้เรนโงคุช่วยต่อนะครับผมโอเค ไม่ใช่โคตรมาเดี๋ยวผมจะวางตรงไหนเพิ่มดีวะเนี่ย วางตรงนี้เพิ่มเลยแล้วกันโอเค ตรงกลางหน่อยให้มันมาดูสวยงามครับคนดูครับมาอัพตัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวยโอเคเราวางแค่6ตัวก็พอแล้วนะครับตอนแรกต่อไปผมก็จะไปวางพวกบูมาต่อนะเพราะว่าบูมายังวางไม่ครบเลยถ้าวาง8ตัวแล้วมันจะดูแบบเราตังเรารวยแล้วว่าเรารวยแล้วครับคนดูเราใช้เงินสิ้นเปลืองได้อะ บูมาพี่ก็ตันไงประเด็นอะก็ชิวๆมาตอนนี้เราก็อัพบูมาไปตัน4ตัวแล้วนะครับเดี๋ยววางให้ครบ8ตัวเลยแล้วกันนะครับคนดูโอเคเดี๋ยวขอตัดไปตอนวางครบเลยนะ8ตัวโอเคครับผมมาตอนนี้ก็ได้ทำการนะผมวางบูมาครบหมดแล้วนะครับคนดู8ตัวโอเคต่อไปนะครับเราก็จะมาวางพวกไอเนี้ยให้มันครบทั้งหมด8ตัวเลยนะเรนโงคุหรือว่าไอ มันชื่อว่าอะไรวะไอมิมิผมลืมชื่อนะไอสาวหลักของผมจะลืมชื่อมาแล้วโอเคพอให้ครบเลยแล้วกันนะครับผมเพราะแบบเรารวยเกินหรือเปล่านะครับคนดูโอเคก็2 3 4 5ตัวครับคนดูครับ6ตัวโอ้โหเสาหลัก6ตัวเลยเอา7ตัว8ตัวคนดูตอนนี้ก็คือแบบโคตร god เลยนะเพราะว่าถ้าเป็นในเรื่องจริงๆนี่ <laughs> ผมคิดภาพไม่ออกเลยว่าแม่งเสาหลักแบบเยอะขนาดเนี้ย16คนนะอะแต่มันมีตัวซ้ำบ้างนะครับผมโอเคดีน่าจะตันละโอเคเดี๋ยวเราอัพให้มันตันทุกตัวเลยดีกว่านะครับผม เอาตันเลยครับบ้านรวยตอนนี้มีตังอยู่ 6,000 อัพโอเคตัน1ตัวแล้วครับผมตันตัวที่2ไม่รู้ว่าจะได้กี่ wave นะครับตอนนี้ก็19 wave แล้วนะครับคนดูครับโอเค ก็มาอยู่นะ มา อุ้ยแจมว่ะแจมอยู่ครับคนดู ได้อยู่ อีก2ตัวนะครับน่าจะอัพใกล้ครบแล้วแหละสำหรับไอ้ปานอายุนะครับคนดูครับโอเคปานอายุคือข้อดีคือง่ายๆเลยนะครับมันเป็นแบบ first นะครับไอ้รอบนี้ patch ที่อัปเดตมาหรือว่าตัวละครที่อัปเดตมาคือมัน balance กันมากๆเลยนะครับไอเรนโงคุนี่คือแบบ damage มันนี่แรงสุดเลยนะ3ตัวเนี่ยอาคาสะหรือว่าไอปานอายุคือแรงสุดเลยนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ AOE มันเป็นแบบ first ธรรมดานะครับเรนโงคุถ้ามันเป็น AOE นี่คือแบบไอ้เหี้ยโคตรโหดเลยนะครับแต่ว่ามันปรับให้ balance เนาะอย่างว่าแหละเกมมันก็แบบไม่อยากให้มันโกงเกินไปนะอย่างว่านะครับคนดูจะอย่างว่าเลยวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวอัพไอเรนโงคุให้มันตันหมดเลยแล้วกันนะครับผมคนดูครับโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็ได้อัพแบบว่าเรนโงคุไปแบบจะเต็มหมดแล้วนะครับเหลือแค่ตัวเดียวคือตัวสุดท้ายเลยอะคนดูอะ แค่ตัวเดียวนะตังค์เหลือ300โอเคน่าจะได้รอบนี้แหละมาครบแล้วครับคนดูต่อไปเราก็จะทำการนะครับวางบูไว้ วางบอลลี่ให้ครบ8ตัวนะครับผมเพราะว่าเราเป็นคอนเทนต์ช่องเราอยู่แล้วนะคือเอาบอลลี่มาช่วยในการโจมตีตัวบินนะครับโอเคมา ก็เอาให้ครบ8ตัวเลยละกันโอเคครับผมก็ค่อนข้างจะสวยงามอร่ามแท้นะครับ มาเดี๋ยวจะมาดูว่ามันจะแพ้เพราะโบลี่หรือว่าจะแพ้เพราะว่าไอ้เสาหลัก2คนนั้นนะครับคนดูครับโอเคก็ราคาดหวังก็เยอะนะ39 wave เลยนะถ้าได้40 wave ก็โอเคอยู่นะผมว่าเอาแต่ผมว่ามันถึงเยอะอยู่แล้วนะ40 wave เนี่ยเพราะมันก็ไม่ได้กากนะครับผมไอ้ตัวพวกนั้นอะโอเคไอ้โบลี่อัพไม่ได้นะรอเก็บตังค์ก่อนนี่ก็ข้างหน้าที่จะเท่พอสมควรครับดูดิอันนี้ก็เสาหลักวายุนี่ก็เสาหลักแบบว่าเสาหลักไฟใช่ไหมครับคนดูครับโอ้โหโคตรเท่ดูดิก็เรนโงคุหน้าที่ผมจะเห็นเรนโงคุอยู่กับว่าไอเนี่ยนะมันชื่อว่าอะไรอะลืมชื่อแล้วมีสักอย่างนะไอปานวายุเนี่ย ผมขายตรงนี้ด้วยมันไม่จ้าพออ่ะคนดูมันไม่เท่ครับเอาวางตรงนี้ด้วย เอาขายเฮ้ยเอาขาย โอเควางตรงนี้ สวยแล้วเริ่มดูดีขึ้นมานิดหน่อยนะครับคนดูครับโอเคก็อัพหน้าตาแล้วแหละโอเคตันหมดแล้วต่อไปก็อัพบอดี้ให้มันตันหมดทุกตัวเลยดีกว่านะครับผมไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวขอตัดไปตอน30 wave แล้วกันนะครับคนดูครับโอเคครับผมโอเคครับผมตอนนี้ก็30 wave แล้วนะครับท่านผู้ชมครับก็ผ่านมาพอสมควรนะผ่านมาประมาณเกือบ10นาทีได้นะครับคนดูครับก็ตอนนี้30 wave แล้วครับคนดูตอนนี้ก็ได้ไปอยู่ที่500,000นะครับยังไม่หลุดมาตรงนี้เลยนะครับยังไม่หลุดมาแถวนี้ ก็คือแบบว่าเขารักษาแบบว่าคุณภาพไปดีมากเลยนะสำหรับเสาหลัก2คนนี้นะครับก็เอาเรื่องพอสมควรนะครับส่วนแบบว่าถ้าใครอยากให้พี่เอาพวกแบบว่าเราแบบว่าดาบพิฆาตอสูรมารวมกันทั้งหมดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยพี่ขอสักประมาณ500ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมคนดูครับแล้วใครที่อยากให้พี่ทำ combo อะไรก็บอกได้นะครับผมอันนี้เป็น combo สำหลัก อันนี้เป็น combo แบบว่าเสาหลักละกันนะของดาบพิฆาตอสูรนะครับคนดูครับก็ทำให้หน่อยละกัน เฮ้ยไหวอยู่นะเนี่ย เฮ้ยวันนี้ได้อยู่มาแต่ผมชอบเรนโงคุมากเลยนะคนดูดูดิเรนโงคุแม่งพุ่งไปแล้วก็ฉึบแล้วก็เป็นไฟพุ่งมานะดูนะปึ๊บพุ่งปั๊บนี่โคตรเท่ส่วนไอเสาหลักวายุนี่คือจะปล่อยแบบว่า skill ดาบแบบหมุนๆนะแล้วก็พุ่งเข้าไปแค่นั้นนะครับแต่ว่าโหดมากเลยนะเพราะว่าตอนเนี้ยตัวละครคือยังไม่หลุดมาแถวนี้เลยนะครับคือโหดมากๆเลยนะครับคนดูครับแจ่มอะเอาตรงถ้าแพ้นี่ผมคิดว่าอาจจะแพ้เพราะโบลี่ได้เลยนะครับเนี่ยเอาตรงนะเดี๋ยวรอดูพร้อมกันนะว่าเขาจะได้ถึงกี่ wave นะครับคนดูครับโอเคครับคนดูตอนนี้ก็35 wave แล้วนะครับแม่งยังไม่หลุดมาเลยครับคนดูแล้วตอนนี้ damage จะถึง1ล้านแล้วนะครับคือเกินคาดมากๆเลยเนี่ยแต่มันก็น่าจะสมเหตุสมผลนะแต่ว่าเรามาดูดาบดีกว่าดาบเรนโงคุนี่คือแบบดาบปกติเลยนะครับสีดำขาวนะครับผมแต่ดาบของไอเนี่ยไอปานวายุนี่คือแบบสีแดงโคตรที่เลยครับคนดู แม่งที่จัดอะโอ้โหเป็นไปได้ว่าปานวายุอาจจะโหดกว่าปานไฟก็ได้นะครับคนดูครับโอเคมาเดี๋ยวพร้อมกันเลยดีกว่า skill มาแล้วโอ้โหแม่งคือแบบโกงมากครับคนดูเลยดิแป๊บเดียวเลือดแม่งตายแล้วโอ้โหเร็วโพด ไม่รู้ว่าจะถึง45 wave หรือเปล่าผมเปลี่ยนใจแล้วว่า45 wave ขึ้นนะครับแล้วก็ได้เหมือนน่าจะประมาณ2ล้านน่าจะถึงอยู่นะครับผมดูทรงน่าจะถึงอยู่นะครับคนดูครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่านะว่าเขาจะนี่ไง damage 1ล้านแหละจะเขาจะถึง45 wave หรือเปล่านะครับคนดูครับ ขออย่างเดียวอ่ะอย่าให้เขาหลุดมาตรงเนี้ยเนี่ยถ้าหลุดมาตรงนี้ก็คือแบบเนี่ยหลุดมาแถวๆตรงเนี้ยเนี่ยหลุดมาตรงนี้คือเกมก็คือแพ้เลยนะครับถ้าหลุดมาตรงเนี้ย เห็นล่าสุดก็แค่ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมจบแล้วเนี่ย คือ what โคตรโหดเลยครับเนี่ยเฮ้ยจะแพ้เหรอเฮ้ยยังไง ไม่พ้นว่ะแม่งโหดจัดเอ้ยไอเลือด 4,000 นะแป๊บเดียวแตกก็เปล่าโอ้โหแตกอย่างรวดเร็วครับคนดูครับเอาเรื่องอยู่นะโอ้โหเรนโงคุมันก็โหดเกินเรนโงคุเอาเรื่องว่ะแต่เรนโงคุข้อเสียคือ cooldown คือแบบนานไปหน่อยนะครับแต่ว่าของไอปานวายุนี่คือ cooldown เร็วมากๆนะครับแล้วก็ skill จะเป็น damage แบบหมู่ด้วยนะครับคือโอเคเลยนะครับแต่ว่าไอเรนโงคุคือ skill เดี่ยวนะครับแล้วก็แรงแค่นั้นแหละเอาตรงถ้าให้เลือกนะ3ตัวผมว่าเลือกไอปานวายุน่าจะโหดสุดละมั้งใน3ตัวที่มาใหม่ของไอดาบพิฆาตอสูรคือ Akaza นะครับแล้วก็ปานวายุปานไฟผมว่าปานวายุน่าจะโหดสุดแล้วมั้งน่าจะใช่นะครับผมรู้จักทรงนะเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยหลุดแล้วว่ะเฮ้ย หลุดที่38 wave หรอยังไงยังไงไหวหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยยังแตกอยู่นะครับยังไหวยังไงครับ แต่ดูเหมือนว่ายังไง เรียบร้อยครับผมน่าจะหลุดที่38 wave นะครับคนดูโอ้โห นายไปทำไปได้1,300,000นะครับหลุดที่38 wave นะครับก็จะมาดูกันว่าถึง40 wave หรือเปล่านะครับในแมตช์นี้นะครับคนดูครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับเอาว่าเอาว่าเอาว่า39 wave เลยว่าเอาว่าอันนี้คือ2ตัวละคร5ดาวเลยนะครับเนี่ย ก็เอาเรื่องอยู่นะครับโอ้โห แต่ผมว่า lag เพราะเอฟเฟกต์โบลี่เนี่ยแหละครับคนดูครับแม่งโหดจัดเลย น่าจะได้แค่40 wave แหละมั้งคนดูผมก็ไม่รู้ว่าโอ้โห skill ของไอ้เนี่ยอะไรวะปานไฟโคตรเท่ดูดิ อะไรวะเนี่ยอย่างที่จัดเลยว่ะ ใครที่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้มาก็บอกได้นะผมอนิเมะแบบ The Movie พี่ไปดูมาโคตรถูกเลยนะใครดูแล้วก็บอกพี่ได้ในเมนต์เลยนะครับผม ไม่นะแพ้แล้วสิแพ้39 wave หรอไม่ใช่ดิต้อง40 wave 40 wave เฮ้ย โอ้แพ้ตอน39 wave นี่ครับคนดูครับก็เกือบ40 wave นะเมื่อกี้เอาจริงถึง40เอาตรงนะผมว่าถึง40 wave นะครับแต่ไม่เป็นไรนะคนดูครับเอาตรงผมว่ามันถึงนะ โอเคว่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็2ตัวละครรวมกันก็เอาเป็นว่า40 wave แล้วกันไหมหรือ39ก็ตีไป39ถึง40 wave ก็คือเรนโงคุบวกกับไอปานวายุนะผมก็ combo นี้ก็ใครอยากจะเอาไปลองทำลองเล่นก็เอาไปลองได้นะครับผมสำหรับ combo เสาหลักของดาบพิฆาตอสูรนะคนดูครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยคลิปนี้พี่ขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1ติดตามมันก็โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายขอบคุณมากนะครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะแล้วก็กดไลค์ให้ถึง500ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคนดูครับโอเคก็สำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับน้องชอแล้วเจอกันบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับน้องชอไปแล้ว ไปแล้วนะครับผมฝันดีผีรอบเตียงนะครับ